สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มตึงเครียดหลังทางการไทยสั่งปิดด่านทั้งหมดอย่างเต็มรูปแบบส่งผลให้แรงงานกัมพูชาไม่สามารถเข้าประเทศเพื่อทำงานได้ตามปกติการออกวีซ่าทำงานถูกระงับทันทีทำให้แรงงานจำนวนมากต้องอยู่ในประเทศของตัวเองและส่งผลกระทบต่อรายได้ประจำวันการปิดด่านครั้งนี้ยังส่งผลต่อค่าเงินไทยในตลาดกัมพูชา โดยเงินบาทเริ่มหายจากตลาดและการแลกเปลี่ยนเงินตราถูกจำกัดธุรกิจที่พึ่งพาการแลกเปลี่ยนเงินไทยเช่นร้านค้าโรงแรมและบริการขนส่งต้องปรับตัวรับผลกระทบทันทีนักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางเข้าออกประเทศ ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัดโดยตัวเลขนักท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนเกือบเป็นศูนย์ในช่วงนี้ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและร้านอาหาร จึงได้รับผลกระทบรุนแรงทำให้หลายร้านต้องปิดชั่วคราวหรือปรับลดบริการผู้ประกอบการริมชายแดนและชาวบ้านเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเจรจาหาทางออกอย่างเร่งด่วนเพื่อให้การค้าชายแดนกลับมาคึกคักอีกครั้งการปิดด่านต่อเนื่องอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของพื้นที่ชายแดนอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์มองว่าการปิดด่านครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านความมั่นคงและแรงงานผิดกฎหมาย โดยหวังว่าฝ่ายความ มั่นคงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชายแดนในขณะเดียวกันแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยก่อนปิดด่านต้องหาทางจัดการเรื่องรายได้และค่าใช้จ่ายประจำวันบางส่วนเลือกที่จะกลับประเทศอย่างถาวรขณะที่บางคนยังรอให้สถานการณ์กลับสู่ปกติเพื่อกลับมาทำงานการปิดด่านยังทำให้การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศหยุดชะงักสินค้าที่พึ่งพาตลาดไทยหรือตลาดกัมพูชาต้องรอการขนส่งหรือถูกส่งกลับทำให้ผู้ประกอบการเผชิญปัญหาสินค้าล่าช้าและต้นทุนเพิ่มขึ้นชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนบางส่วนรายงานว่าราคาสินค้า อุปโภคบริโภคเริ่มปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากสินค้าบางอย่างนำเข้าจากไทยไม่สามารถเข้ามาได้ตามปกติทำให้ค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันสูงขึ้นทันทีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยเดินทางมาชายแดนต้องเปลี่ยนแผนทริปหลายคนตัดสินใจยกเลิกการเดินทางการปิดด่านทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวของพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่องผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและรถโดยสารสาธารณะเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณามาตรการช่วยเหลือชั่วคราวเพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ในช่วงที่ด่านปิดแม้บางส่วนจะมองว่าการปิดด่านเป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อความมั่นคงแต่ หลายฝ่ายเตือนว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้ออาจทำให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกัมพูชาตึงเครียดมากขึ้นชุมชนชายแดนบางแห่งเริ่มจัดตั้งกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มและสินค้าจำเป็นเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนที่เดือดร้อนแรงงานที่ติดค้างในไทยบางส่วนต้องหาทางทำงานแบบไม่เป็นทางการหรือหางานชั่วคราวเพื่อต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจการปิดด่านทำให้ชีวิตแรงงานต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วธนาคารและบริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศในพื้นที่ชายแดนต้องปรับแผนการทำงานเนื่องจากเงินบาทหายจากตลาดและการ ซื้อขายเงินตราถูกจำกัด ผู้ประกอบการค้าส่งสินค้าข้ามพรมแดนต้องวางแผนใหม่ ในการนำเข้าส่งออกสินค้าทำให้ธุรกิจต้องเผชิญความไม่แน่นอนสูงนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ชายแดนระบุว่าการปิดด่านอาจส่งผลให้เศรษฐกิจท้องถิ่นซบเซาหากไม่มีการประสานงานระหว่างสองประเทศรัฐบาลไทยและกัมพูชายังไม่ได้ให้ข้อมูลแน่ชัดเกี่ยวกับระยะเวลาไหนการเปิดด่านแต่มีรายงานว่าการเจรจาอยู่ระหว่างดำเนินการแม้การปิดด่าน จะกระทบเศรษฐกิจแต่ก็เป็นมาตรการป้องกัน ที่ช่วยลดปัญหาแรงงานผิดกฎหมายและความเสี่ยงด้านความมั่นคงหลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการวางแผน รองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ชัดเจนเช่นการช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกอบการริมชายแดนชาวบ้านหวังว่าการเจรจาระหว่างรัฐบาลจะประสบผลสำเร็จและด่านจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ เพื่อให้ชีวิตและเศรษฐกิจชายแดนฟื้นตัวเร็วที่สุดสถานการณ์ครั้งนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจชายแดนและความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ร้อนแรงอย่างยิ่งหลังทางการไทยสั่งปิดด่านทั้งหมด 100% ส่งผลให้แรงงานกัมพูชาไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศเพื่อทำงานได้ตามปกติการออกวีซ่าทำงานถูกระงับส่งผลให้แรงงานจำนวนมากต้องอยู่ในประเทศของตัวเองแรงงานที่เคยทำงานในไทยก่อนปิดด่านหลายคนต้องตัดสินใจว่าจะกลับประเทศหรือหาทางอยู่รอดในไทยต่อไปความไม่แน่นอนนี้สร้างความกังวลทั้งด้านรายได้และค่าใช้จ่ายประจำวันค่าเงินบาท ในตลาดกัมพูชากำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากแรงงานไม่สามารถนำเงินกลับไทยได้ทำให้การแลกเปลี่ยนเงินตรา ชะลอตัวและตลาดเงินเริ่มตึงตัวธุรกิจร้านค้าและโรงแรมในพื้นที่ชายแดนต้องปรับตัวทันทีหลายแห่งรายงานว่ารายได้ลดลงเกือบ 50% ในช่วงสัปดาห์แรกของการปิดด่านการท่องเที่ยวซบเซานักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้นักท่องเที่ยวไทยที่เคยมาเที่ยวชายแดนก็ลดลงเหลือศูนย์ส่งผลให้ธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมต้องปิดบางส่วนผู้ประกอบการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนประสบปัญหาหนักการขนส่งหยุดชะงักทำให้สินค้าต้องรอคิวหรือถูกส่งกลับต้นทางส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการค้าชายแดนชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนบางส่วนรายงานว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากสินค้าบางอย่างนำเข้าจากไทยไม่ได้ตามปกตินักวิเคราะห์มองว่าการปิดด่านครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านความมั่นคงและแรงงานผิดกฎหมายโดยมีเป้าหมายลดความเสี่ยงด้านสังคมและเศรษฐกิจแรงงานบางส่วนเลือกที่จะกลับประเทศอย่างถาวรขณะที่บางส่วนยังรอให้สถานการณ์กลับสู่ปกติเพื่อกลับมาทำงานต่อการตัดสินใจนี้สร้างแรงกดดันด้านเศรษฐกิจต่อครอบครัวแรงงานผู้ประกอบการร้านค้าและธุรกิจท่องเที่ยวเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเร่งเจรจาเพื่อหาทางออกที่ชัดเจนและปลอดภัยการปิดด่านส่งผล กระทบต่อธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้าต้องรอการขนส่งเพิ่มขึ้นต้นทุนและราคาสินค้าในตลาดจึงสูงขึ้น ตามไปด้วยธนาคารและบริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศต้องปรับแผนการทำงานเนื่องจากเงินบาทหายจากตลาดและการซื้อขายถูกจำกัดชุมชนชายแดนเริ่มรวมตัวจัดตั้งกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มและสินค้าจำเป็นเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนผู้ประกอบการค้าส่งสินค้าข้ามพรมแดนต้องปรับแผนการจัดส่งใหม่ ทำให้ธุรกิจต้องเผชิญความไม่แน่นอนสูงแรงงานที่ติดค้างในไทยบางส่วนหางานชั่วคราว หรือทำงานแบบไม่เป็นทางการเพื่อ ดำรงชีวิตการปิดด่านทำให้ชีวิตแรงงานต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เคยเดินทางมาชายแดน ต้องเปลี่ยนแผนทริปหลายคนตัดสินใจยกเลิกการเดินทางส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและรถโดยสารสาธารณะเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณามาตรการช่วยเหลือชั่วคราว เพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ แม้บางส่วนมองว่าการปิดด่านเป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อความมั่นคงแต่หลายฝ่ายเตือนว่า หากสถานการณ์ยืดเยื้ออาจทำให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ระหว่างไทย กัมพูชาตึงเครียดมากขึ้นนักวิชา การด้านเศรษฐกิจชายแดนระบุว่าการปิดด่าน อาจทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นซบเซา หากไม่มีการประสานงานระหว่างสองประเทศรัฐบาลไทย และกัมพูชายังไม่ได้ให้ข้อมูลแน่ชัดเกี่ยวกับระยะเวลาในการเปิดด่านแต่มีรายงานว่าการเจรจาอยู่ระหว่างดำเนินการมาตรการปิดด่าน ช่วยลดปัญหาแรงงานผิดกฎหมาย และความเสี่ยงด้านความมั่นคงแต่ก็สร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อประชาชนและธุรกิจอย่างชัดเจนหลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการวางแผนรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจ เช่นการช่วยเหลือแรงงานและผู้ประกอบการริมชายแดนผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งรายงานว่าการปิดด่านทำให้เวล หาในการส่งสินค้าเพิ่มขึ้น2เท่าทำให้ต้นทุนการขนส่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านรายงานว่าการขาดแคลนสินค้าพื้นฐาน เช่นอาหารและน้ำดื่ม เริ่มส่งผลต่อชีวิตประจำวันแรงงานจำนวนมาก ต้องเผชิญความกังวลเกี่ยวกับรายได้การส่งเงินกลับบ้านและการดูแลครอบครัวธุรกิจ โรงแรมและร้านอาหาร ต้องลดพนักงานชั่วคราวเพื่อประคองธุรกิจทำให้เกิดผลกระทบ ต่อแรงงานไทยในพื้นที่ด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลายคนยกเลิกการเดินทางเป็นกลุ่มส่งผลให้ธุรกิจทัวร์และการขนส่งเสียรายได้จำนวนมากราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มสูงขึ้นธุรกิจค้าปลีกบางส่วนต้องปรับราคาสินค้าเพื่อตอบสนองต้นทุนที่สูงขึ้น ผู้ประกอบการค้าส่ง และผู้ผลิตสินค้าเริ่มมองหาช่องทางส่งออกทางเลือกเช่น ตลาดเวียดนามหรือลาวเพื่อลดความเสี่ยง จากการปิดด่านแรงงานที่เคยทำงานในไทยจำนวนมากกำลังหาทางปรับตัวโดยบางส่วนหางานชั่วคราวในกัมพูชาขณะที่บางส่วน ต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากครอบครัวชาวบ้านชายแดนเริ่มร่วมมือกันจัดตั้ง ระบบซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้าภายในชุมชน เพื่อลดผลกระทบจากการปิดด่านนักวิชาการเตือนว่าการปิดด่านระยะยาวอาจทำให้เศรษฐกิจชายแดนซบเซาและกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน ระยะยาวรัฐบาลทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องเร่งเจรจาและวางมาตรการรองรับทั้งเรื่องแรงงาน การค้าและการเงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชายแดนชาวบ้านหวังว่าการเจรจาระหว่างไทย กัมพูชาจะประสบผลสำเร็จและด่านจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติสถานการณ์ครั้งนี้สะท้อนถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจชายแดนและความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการรักษาความมั่นคงและความอยู่รอดของประชาชน